คะ มันเกิดจากตัวเองนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะ อยากเล่าสู่ให้ทุกคน ก็อยากจะพูดคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของเรานะคะ เป็นสิ่งที่เราเสียใจอย่างมากมายนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ทุกอย่างมันก็สำหรับ กำลังใจที่เพื่อนๆมีให้กันนะคะ แล้วก็ อ่า เราก็ถือว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาคือ อ่า คือ อ่า เมื่อสิ่งที่มันสูญเสียไปคือมันเป็น อะไรที่มันเสียเวลานะคะ ที่มันเสียเวลานะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของเรานะคะ ของเราเองนะคะ ของเราเองจริงๆนะคะ สุดนะคะ อ่า แล้วเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ คือได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่แต๋วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจพี่แต๋วนะคะ พี่แต๋วก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ คือความผิดพลาด สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะ อ่า เวลาที่เราทำมา ก็มันก็จะกลายนะคะ ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ทุกคน คนขาแล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีนะคะ สิ่งดีมากมายที่ ที่มันทำให้เราเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งสำหรับ กำลังใจที่เพื่อนๆมีให้กันนะคะ แล้วก็ อ่า เราก็ถือว่า ทุกอย่างที่ผ่านมาคือของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะ มันคือประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์เพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของเรานะคะ ของเราเองนะคะ ของเราเองจริงๆนะคะ ทุกคน ก็อยากจะพูดคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของเรานะคะ อ่า เวลาที่เราทำมา ก็มันก็จะกลายเพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของเรานะคะ ของเราเองนะคะ ของเราเองจริงๆนะคะ เป็นสิ่งที่เราเสียใจอย่างมากมายนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ทุกอย่างมันก็ อดทน สู้ นะคะ แล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีค่ะ แต่ว่าก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่าก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวัง ก็ก็แบบว่ากลัวว่าอ่า แต๋วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจพี่แต๋วนะคะ พี่แต๋วก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะคือความผิดพลาด ที่เคย ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะคะก็ก็ขอขอบพระคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะ จบกันนะคะทุกคนค่ะจบ จบหมด ทุกอย่างนะคะ มันก็ไปนะคะให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ทุกคน เวลาที่เราทำมา ก็มันก็จะกลายแต๋วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจพี่แต๋วนะคะ พี่แต๋วก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะคือความผิดพลาดไปนะคะให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ทุกคน อดทน สู้ นะคะ แล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีค่ะแต่ว่าก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ มันเกิดจากตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะอยากเล่าสู่ให้ของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะมันคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์ค่ะ มันเกิดจากตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะอยากเล่าสู่ให้ค่ะ มันเกิดจากตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะอยากเล่าสู่ให้ จบกันนะคะทุกคนค่ะจบ จบหมด ทุกอย่างนะคะ มันก็พ้นขาแล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีนะคะ สิ่งดีมากมายที่ ที่มันทำให้เราเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งได้นะคะให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ทุกคน กลับมาแก้ไขตัวเองกลับมา อะไรหลายๆอย่างนะคะทุกประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ของเราค่ะประสบการณ์นี้ คือมันทำให้เรา กลับมาแก้ไขค่ะ เกิดขึ้นได้เนาะทุกคนเนาะอุบัติเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะแต่อยากจะบอกให้เพื่อนๆว่าให้ระมัดระวังค่ะ มันเกิดจากตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะอยากเล่าสู่ให้เป็นประสบการณ์ของเรานะคะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของเราเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่แต๋วก็พี่ตุดนะคะ อ่าแล้วเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ คือได้กำลังใจจากเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆที่ของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะมันคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์เป็นประสบการณ์ของเรานะคะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของเราเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่แต๋วก็พี่นะคะทุกคนค่ะต้องระมัดระวังนะคะให้มากที่สุด ที่เคย ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดนะคะก็ก็ขอขอบพระคุณมากมายนะคะขอบคุณมากมายสำหรับของเรานะคะมันไปจิ้มใส่ ใส่การปิดโหมดมืออาชีพของตัวเองนะคะทุกคน แล้วทีนี้มันก็ขาแล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีนะคะ สิ่งดีมากมายที่ ที่มันทำให้เราเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะมันคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์ เวลาที่เราทำมา ก็มันก็จะกลายสิ่งที่มันสูญเสียไปคือมันเป็น อะไรที่มันเสียเวลานะคะที่มันเสียเวลานะคะแต่ว่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณเป็นประสบการณ์ของเรานะคะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของเราเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่แต๋วก็พี่เป็นประสบการณ์ของเรานะคะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของเราเลยค่ะทุกคนค่ะ พี่แต๋วก็พี่ของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะมันคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์กลับมาแก้ไขตัวเองกลับมา อะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน จบกันนะคะทุกคนค่ะจบ จบหมด ทุกอย่างนะคะ มันก็ อ่าก็ระมัดระวังนะคะระมัดระวัง ก็ก็แบบว่ากลัวว่าอ่า อ่าเกิดขึ้นได้เนาะทุกคนเนาะอ่าอุบัติเหตุทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะคะแต่อยากจะบอกให้เพื่อนๆว่าให้ระมัดระวังสิ่งที่มันสูญเสียไปคือมันเป็น อะไรที่มันเสียเวลานะคะที่มันเสียเวลานะคะแต่ว่าก็ขอบคุณค่ะขอบคุณก็ จบกันนะคะทุกคนค่ะจบ จบหมด ทุกอย่างนะคะ มันก็อ่าคือ อ่าเมื่อค่ะ มันเกิดจากตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเองนะคะอยากเล่าสู่ให้คนค่ะแล้วก็มันก็เป็นสิ่งดีนะคะ สิ่งดีมากมายที่ ที่มันทำให้เราเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ของเราค่ะประสบการณ์นี้ คือมันทำให้เรา กลับมาแก้ไขค่ะประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ของเราค่ะประสบการณ์นี้ คือมันทำให้เรา กลับมาแก้ไขค่ะของตัวเองนะคะ แต่ก็ดีค่ะมันคือประสบการณ์ค่ะประสบการณ์ อันใหญ่หลวงนะคะ ประสบการณ์อ่าคือ อ่าเมื่อนะคะทุกคนค่ะต้องระมัดระวังนะคะให้มากที่สุด สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ